เอาละผมวันนี้ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ผมจะบอกว่าวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ของ Minecraft นะซึ่งเป็นแบบแนวเอาชีวิตรอดนะครับเราจะใช้ บทบาทของเราวันนี้ก็คือเป็นบทบาทของลิงเนี่ยซึ่งลิงเนี่ยจะไม่ได้มีความองค์ความรู้อะไรมากนักนะเดี๋ยววันนี้นะเราก็จะอยู่ในสภาวะกึ่งเกมนะครับผมเอาชีวิตรอดนะแต่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทของลิงนะครับผม ลิงจะไม่ฆ่ากัน ลิงเกลียดมนุษย์ ลิงหูกว้างพัน อะไร
ลิงฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ชอบ
ไม่ชอบมนุษย์
ตัดไม้ไวมาก
ลิงเกลียด มนุษย์ ไฟ ไฟ
ลิงต้องการไฟ
ไฟ ไฟ มนุษย์ ตัดไม้หมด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  แล้ว โก ลิ ลา ตัวเมีย โกลิลาตัว เมีย เสียงอะไร
เสียงดังมากลิงไม่ชอบ
อันตราย
ต่อทางไปอีก
ฝูงลิง ลิงหลง ลิงไปเจอโคนไม่ดี
ลิงเผ่าพันธุ์ลิงไม่ฆ่ากัน
ลิงไปเจอลิงใส่ชุดสีส้ม เขาเป็นมังเหมือนกัน แต่เขาบอกว่า มันคนละมัง
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ลิงมุกแป๊ก
โว้
มีคนปลุกฐานลิง
มนุษย์ ฆ่า มนุษย์
มนุษย์ขโมยของลิงถ้าอยากเอาของต้องเจรจา
ข้ายังไม่ได้หยิบอะไรไปเลยข้ามาช่วยด้วยซ้ำนะนี่
เขาเป็นเผ่าลิง
ขอบคุณพวกลิง ที่ให้ข้าอยู่ด้วย
อยากได้รูปปั้นลิง
ยังพัฒนาไม่ถึง
ลิง ไม่ชอบมนุษย์ มนุษย์อันตราย
มนุษย์เชื่อถือไม่ได้
มนุษย์อันตราย
ออกไปมนุษย์
The monkey said they don't like humans like us and we should get the fuck out of here.
เจ้าเดี๋ยวก่อน ผมควรเป็นหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า ต้องมีแอปเปิลอยู่บนหัวสีทองเราต้องหาทองกันก่อน จะเป็นหัวหน้าเผ่าลิงต้องเอาไข่ไว้บนหัว หัวหน้าเผ่า ไฟไหม้ มนุษย์เผาป่าอีกแล้ว ต้องรีบตัดไม้ มนุษย์ชั่วร้าย
ลิง
มนุษย์จะฆ่ากันเอง
จะ ฆ่า มนุษย์
ถึงเวลาถ้ามนุษย์เข้ามา ลิงจะฆ่าทั้งหมด
ลิงเห็นด้วย
เรารวมกันสู้
พระเจ้า
แต่นี่บ้านของลิง
ข้าคิดว่าพระเจ้ากลั่นแกล้งเราไม่ให้เข้าไป
พระเจ้าละทิ้งวานอน
ยอดเยี่ยมมาก
ลิง
เราต้อง
โอดแอ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
เราต้องร้องเสียงดังๆเวลามนุษย์เข้าใกล้
ด้านล่างมนุษย์อ่อนแอ
โดนยิง
มีสองคน
มนุษย์สองคนอ่อนแอ ไป โจมขา
นี่ ลิงอยากได้
ลิงต้องการที่นี่ ลิงชอบที่นี่
เจ้าจงกลายเป็นลิง
มนุษย์ป่าเถื่อน
จงเข้าร่วมกับลิง หัวหน้า
ลิงแข็งแกร่งแกร่ง
พวกเราร่วมกันแข็งแกร่ง
จะเป็นลิงหรือตาย
จะเป็นลิงหรือตาย
ลิงมีเยอะกว่า ลิงได้เปรียบ มนุษย์มีอำนาจ มนุษย์
จะยอมเป็นลิงหรือ
ฆ่ามนุษย์
จะไปจริงหรือ
โอ้มันเยอะมากเลย
ถอยก่อน
ลิงมีน้อยเสียเปรียบ
ระวังโตระวังโต
ใจเย็นระวังระวัง ไป
ทำอย่างไรดีหัวหน้า
เราเหลือกันแค่นี้
มนุษย์แข็งแกร่ง
แต่พวกเรารวมกันแข็งแกร่งกว่า
เราต้องไปหา
กับ
หน้าผาอันตราย
ลิงได้ยินเสียงคนขุดน้ำแข็ง
ข้างบนนี่ไง
ขบวนบนบน
ลิงจะทำยังไงดี
แหวกว่ายหรือ
ท่านหัวหน้า
ลิงจะไม่ฆ่ากัน ลิง อ่อนแอ อยากได้รูปปั้นลิง
พระเจ้าละทิ้งไว้
ว่าพระเจ้า
แต่พวกเราร่วมกัน